เอาเวลาใส่เป็นผู้ตื่นผู้แจ้งผู้บานบานจนหมดนะ จะได้ไม่มีเวลาเป็นทุกข์เนาะ ไม่เหลือให้ทุกข์ สบายทีนี้ นี่ละ เจริญกัน ไปเจริญแผ่เมตตาอุทิศกุศลไปสัมผัส นั่นแหละให้จิตมัน เรียกว่า ให้จิตเห็น นรกจริงๆเห็นสวรรค์จริงๆเห็นบุญเห็นบาปจริงๆนั่น ในของข้อ เรียกว่าให้จิตเราเนี่ยเจริญรอยตามพระอริยะ เป็นอย่างไม่ขาดสายนั่น ไม่หันกลับมา เรียกว่าไม่มีเวลาโมโห ไม่มีเวลาโกรธ ไม่มีเวลาทุกข์อกน้อยใจเสียใจ นั่นเจอทุกข์เจอปัญหา ใช้ศีลใช้สมาธิใช้ปัญญาใช้เหตุใช้ผล เป็นชีวิตจิตใจเลย แล้วเมื่อเราไม่มีเวลา ไปให้กับทุกข์ คนที่ปฏิบัติทำจริงๆแล้วเนี่ย บอกตรงๆยิ่งสูง ยิ่งเจียมตัวเจียมตน ยิ่งสูงยิ่งอ่อนน้อมถ่อมตนของจริงเป็นอย่างนั้น นะ ไม่ใช่ใครมาแตะก็ไม่ได้ ใครมาพูดอะไรก็ไม่ได้ ก็กลายเป็นว่า ถือตัวถือตนอยู่นั่นแหละ ถือเขาถือเราอยู่นั่นแหละ มันต้องเห็น ต่ำสุดสูงสุด นี่แหละ อยู่ต่ำก็ได้อยู่สูงก็ได้